บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจชุมชน
ที่นี่ทำนาเกลือปีละครั้งค่ะ
เม็ดเงินจากเม็ดเกลือ คือรายได้จากอาชีพที่สำคัญของชุมชนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี โดยยึดเอาภูมิปัญญาดั้งเดิม วิถีชีวิตที่สืบต่อกันมานับร้อยปี วิถีการทำนาเกลือที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน
การทำนาเกลือแบบแบบดั้งเดิมที่ต้องทำช่วงประมาณฝนเลิกตกแล้วประมาณเดือนกันยาแล้วก็เราก็จะเตรียมดินก่อนประมาณสัก สามสี่ เดือนเตรียมดินบดดินให้ได้ที่แล้วก็หว่างเกลือก็ประมาณเดือนมกราค่ะถึงจะเห็นเกลือ
แหล่งผลิตเกลือสมุทรคุณภาพที่เค็มที่สุดในประเทศด้วยวิธีการพึ่งพาธรรมชาติ อาศัยธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ถ้าหากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป เกลือก็จะไม่เป็นเกลือที่สมบูรณ์
เกลือนี้เราจะใช้ประโยชน์ด้วยการนำไปถนอมอาหารแล้วก็ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ทำเกลือที่ว่าเป็นเกลือสปาได้ด้วยค่ะการทำนาเกลือที่นี่จะทำให้ชาวบ้านมีรายได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวทำให้ชุมชนเข้มแข็งด้วยค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมอาชีพจากภูมิปัญญา สร้างรายได้สู่ชุมชนเข้มแข็ง อนุรักษ์วิถีนาเกลือ มรดกจากรุ่นสู่รุ่นสืบต่อไป
แค่เกลือนิดหน่อยจะทำให้ชีวิตมีรสชาติขึ้นค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน